โอ้ก็พลาดโอกาสไปครับเอาครับยังลุยต่อครับในครึ่งแรกก็ยังมีเวลาอีก
ภัทรพงศ์สับขาหลอกหนึ่งทีสับอีกทีนึง แต่สุดท้ายเป็นอัครเดชทำฟาวล์ครับได้ฟรีคิกครับศรีสะเกษ
อีก นี่ครับภัทรพงศ์โอ้โห คือขวางไว้เลย
รวมกันอยู่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด พวกเรารอดูอยู่สู้ๆ
ชกทิ้งไปได้
ได้แล้วคุณได้เฮ็ดเนี่ย นิวเทเลวิชั่น
เปิดจังหวะ ไม่รู้เป็นอะไร เกมนี้
สาวคนแล้ว
จังหวะนี้ก็เป็นทีครับเปิดฟรีคิกมาเหมือนจะไม่มีอะไรครับ
ที่สนนแล้วจ่ายคืนหลังมาครับทำให้ทางด้านของณัฐพลเนี่ยได้หลุดขึ้นมาพี่
ปฏิวัติ
โอ้โหจังหวะนี้นะโอ้โหได้ลุ้นทีเดียวครับกับหลุดขึ้นมาทางด้านของสุขสันต์บุญตาครับแล้ว
จังหวะปั๊มกันก็บอลเป็นของทางด้านฉะเชิงเทรานะครับบอลอยู่ที่ภควัฒน์ครับ จะเล่นให้ณัฐพลบอลก็มาเข้าทางหัสชัยครับโอ้โหเปิดลึกไปหน่อยครับจังหวะนี้ครับ
จุดที่คงต้องไปแก้ไขกันในช่วงพักครึ่งก็คงเป็นการจ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายที่ยังไม่แม่นยำของฉะเชิงเทราครับ
รุดครับ เปิดโอ้โหกะ
เล่นต่อได้
ฝั่งกำแพงครับทางด้านหัสชัย สองคนครับมีเปโดยืนอยู่
ครึ่งแรกโดนทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่าบอลยังพุ่งเข้ามาตรงตัวครับ
ครับเปเรสแล้วก็สุภกิจเนียมคงครับหรือเปล่าครับโอ้โหลองยิงจังหวะนี้ก็เข้าคอหัสชัยเหมือนเดิมครับ
ได้ครับ โดนพุ่งมาแล้วก็ยัง
ด้านเปโดกับอิสโก้ครับเนี่ยครับปล่อยบอลตกนะคร ครับดูครับเนี่ยไปขัดขาทางด้านเปโดรโก้ครับทางด้านกันชัยครับ
ใช่ครับ
ทางด้านพัทยาจะรู้แล้วนะครับว่าแหม วางบอลมาแล้วให้ทางด้านของเปโดนั้นไปวิ่งแข่งเก็บบอลเอาครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับทางด้านฟรีคิกของพัทยาครับ เป็นธีรพงศ์ครับ ไปขาวครับทางด้านของวิษณุครับ จะเล่นอย่างไรครับจังหวะนี้ครับทางด้านธีรพงศ์
ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจของธีรพงษ์มีหาแหนนะครับ ยิงด้วยขวา
กำแพงเยอะทีเดียวครับของด้านของเจ้าบ้าน
น่าจะศึกษามาครับเพราะว่าถือว่าเป็นตัวยิงฟรีคิกทีเด็ดของพัทยาเลยครับ
สับครับธีรพงศ์ลองยิงดูแม่พยายามจะฟ้องเอาแฮนด์บอลนะครับแม่ผู้ตัดสินไม่ให้ครับ เปิดมาจังหวะนี้ โชว์ครับบอลไป พยายามจะชิงเล่นครับทางด้านเบนเนส ซี่ ไป ชัยวัฒน์ ได้ครับธีรพงศ์ครับเล่นกับทางด้าน ที่หนึ่งลูกครับ ซี่ครับไปทางซ้าย